สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน 2564 ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ งานค่อนข้างมีปัญหาเยอะ เยอะมาก ถึงแม้เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานจะคอยช่วยเหลือคุณเต็มที่ ก็ยังมีโอกาสสูงที่งานจะไม่สำเร็จ ตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ และตัวคุณเองเดือนนี้จะอารมณ์ไม่ค่อยดี หงุดหงิดง่าย ทำให้มีเกณฑ์ที่คุณจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน ควรระวังในเรื่องอารมณ์ของตัวเองเยอะๆนะคะ ชาวพิจิกคนไหนจะศึกษาเพิ่ม หาความรู้เพิ่มเติมช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมค่ะ ชาวพิจิกที่ทำงานเกี่ยวกับการขายหรือเซลล์ การทำงานช่วงนี้จะทำงานได้ดีและราบรื่นมากค่ะ ชาวราศีพิจิกที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้โอกาสได้งานค่อนข้างน้อยค่ะ หรืออาจได้งานที่คุณไม่ถนัดมากๆ ส่วนชาวราศีพิจิกที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างติดขัด บางคนอาจติดขัดถึงขั้นปิดกิจการ แต่ยังดีคือยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ แนะนำว่าช่วงนี้พยายามประคับประคองไปก่อน อย่าเพิ่งขยับขยาย หรือเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ นะคะ การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ รายจ่ายเข้ามาเยอะ ส่วนใหญ่จ่ายไปกับค่ารักษาพยาบาล รายได้เข้ามาพอๆเดิม ประกอบกับจะมีคนสนิทมาหยิบยืมเงินทำให้เงินเก็บมีน้อยลงค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ ตัวคุณเองจะรู้สึกน้อยใจในคู่ของคุณที่ละเลยความรู้สึกคุณ ควรต้องมีการปรับความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์จะได้พัฒนาไปในทางที่ดี คู่ที่วางแผนจะมีบุตรโอกาสติดบุตรสูงมากค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน ในเดือนนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมค่ะ คนที่เข้ามาช่วงนี้มักไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวงคุณทำให้คุณเสียใจค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีพิจิกระวังเกี่ยวกับการปวดแขนแล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบ ถ้าชาวราศีพิจิกได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคให้โรงพยาบาลค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ